สวัสดีครับและนี่คือนายเอ็ม REVIW จริงๆผมก็ทำคลิปรีวิว unboxing มาเนี่ยมาหลายคลิปแล้วแต่ว่ายังไม่มีชื่อคอนเทนต์แบบจริงจังสักทีไงแต่พอมาปีนี้ครับก็ได้ชื่อคอนเทนต์อย่างเป็นทางการแล้วว่านายเอ็ม REVIW นั่นเองนะแน่นอนว่าสำหรับคอนเทนต์นี้ครับก็จะเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการรีวิวของต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ unboxing อัลบั้มรีวิวของต่างๆที่ผมได้มาหรือไปรีวิวร้านอาหารก็นับรวมเป็นการรีวิวหมดเลยนะสำหรับของที่จะนำมา unboxing ในวันนี้ครับเป็นของที่มาจากรายการ Survival ที่ตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยติดกันอย่างงอมแงมเลยทีเดียวนะแล้วก็น่าจะมีเด็กๆในดวงใจที่กำลังเชียร์อยู่นั่นเองนะกับรายการที่มาแรงมากๆครับนั่นก็คือรายการ CHUANG Asia Thailand นั่นเองนะ ขอเกริ่นก่อนแล้วกันนะสำหรับรายการนี้ CHUANG Asia ครับก็จะเป็นรายการที่จริงๆแล้วมาจากประเทศจีนแหละในซีซั่นนี้ก็มาถ่ายทำกันที่ประเทศไทยแล้วก็ใช้ชื่อว่า CHUANG Asia ก็จะมีเด็กฝึกหรือว่าเป็น trainee ที่มาจากทั้ง10ประเทศนะมาแข่งขันกันเพื่อความฝันเดียวกันเลยคือการเดบิวต์เป็นไอดอลกรุ๊ปวงใหม่นั่นเองนะซึ่งวันที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะคือวันจันทร์ที่4มีนาคมนะแต่ในวันเสาร์ที่2มีนาที่ผ่านมานะก็มีการออกอากาศในส่วนของการประกาศผลครั้งแรกสำหรับคนที่ได้ไปต่อทั้งหมด 39 คนนั่นเองนะสาวๆแต่ละคนเนี่ยความสามารถดีมากสวยน่ารักมากๆเลยนะน้องๆหลายคนที่ผมเชียร์เนี่ยได้เข้ารอบบ้างแล้วก็น้องๆที่ผมเชียร์บางคนก็ตกรอบไปนะผมเองก็โอ้โหรู้สึกเสียดายนะเพราะว่าเด็กๆที่ตกรอบไปแต่ละคนอีกก็ถือว่าหลายคนพูดถึงเยอะแล้วก็มีความสามารถเยอะมากเลยนะส่วนคนที่ได้ไปต่อนี่ก็ยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่ไม่ได้ไปต่อก็ขอให้สู้ต่อไปนะตามฝันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะหวังว่าสักวันฝันของน้องๆจะเป็นจริงอย่างแน่นอนนะทุกๆคนเลยที่มาแข่งในรายการนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆคนเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ดูรายการช่วงนะอยากให้ทุกคนได้ลองไปติดตามดูนะสำหรับรายการ CHUANG Asia Thailand นะตอนนี้ก็ออกอากาศจนถึง EP ที่ 5 แล้วในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะก็จะเป็นการออกอากาศในส่วนของ EP ที่ 6 เข้าสู่รอบใหม่ stage ที่ 2 ถ้าอิงจากต้นฉบับเดิมของ Produce เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนก็คือร้องแรปเต้นแต่ว่าในเวอร์ชันจีนของรายการช่วงเนี่ยอันนี้ยังไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนนะต้องรอติดตามในรอบของ stage 2นะแต่ว่าประเด็นหลักสำคัญในวันนี้ครับหลายคนพูดถึงกันเยอะมากนะในเรื่องของการสะสมการ์ดของ trainee รายการ CHUANG Asia นะหลายคนนี่โอ้โหเรียกว่าตามหาการ์ดกันเยอะมากอยากจะสะสมของคนคนนั้นบ้างคนคนนี้บ้างแลกการ์ดกันไปมาเรื่อยๆเลยนะตอนนี้ทุกคนเนี่ยกำลังควานหาการ์ดของเด็กฝึก trainee ที่ทุกคนชื่นชอบกันอยู่นะและผมเองก็กำลังตามหาอยู่เช่นกันนะแต่ว่าตอนนี้ผมได้ของสิ่งนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนั่นก็คือ การ์ดของ trainee CHUANG ASIA THAILAND นั่นเองนะ เย้ ได้มาแล้วเรียบร้อยนะ มาเป็นกล่องอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมสำหรับกล่องนี้นะ รายละเอียดเนี่ยเขาจะให้มาเป็นแบบนี้ ก็คือในหนึ่งกล่องเขาจะแพ็คมาให้ทั้งหมดเนี่ย10ซองอ่ะในแต่ละซองนี่จะมีการ์ดทั้งหมด 5 ใบได้เองนะ ก็ต้องไปลุ้นว่าในกล่องเนี้ยจะมีการ์ดของเด็กฝึก trainee คนไหนบ้างนะ นี่ผมสั่งซื้อมาเนี่ยยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะ เพราะเดี๋ยวจะมาลุ้นพร้อมกันเลยนะสำหรับคลิปนี้ว่าผมจะได้การ์ดของ trainee คนไหนนะ ซึ่งตอนนี้แฟนๆของรายการ CHUANG ASIA เนี่ยกำลังตามหากล่องตัวนี้เยอะแยะมากมายเลยนะ มันจะมีขายทั้งแบบเป็นกล่องและก็เป็นซองนะสำหรับใครที่ต้องการการ์ดของรายการ CHUANG ASIA นะ ตอนนี้เขาก็มีขายอยู่นะใน 3 สาขาในกรุงเทพนะ ก็จะมีในส่วนของไอคอนสยามชั้น 3 นะ หน้า JD Sport แล้วก็สาขา BTS สยามทางออกที่ 6 นะ และอีกหนึ่งสาขาคือสาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าบริเวณหน้าโรงหนังนะ แต่ว่าผมเนี่ยอยู่ขอนแก่นก็สั่งแบบออนไลน์นะ ก็ได้กล่องมาแบบนี้ ก็สามารถไปดูรายละเอียดการสั่งซื้อได้นะที่โซเชียลมีเดียของร้าน Toy Culture นะสำหรับรายละเอียดของการ์ดที่เขาให้มาเนี่ย ผมก็ไปถามจากรุ่นน้องของผมที่ไปเจอกันที่งาน KCON นะเขาบอกมาอย่างนี้ว่าในหนึ่งกล่องเนี่ยเขาจะการันตีลายเซ็นเนี่ย1และก็จิ๊กซอว์อีก2เขาบอกมาแค่นี้เลย ที่เหลือก็ต้องไปลุ้นเอาเองว่าในกล่องเนี้ยจะมีการ์ดและก็ลายเซ็นของใคร เดี๋ยวมาแกะกล่องดูพร้อมกันเลยนะสำหรับการ์ด CHUANG ASIA THAILAND นะ มาดูเลยดีกว่า แกะกล่องพร้อมกันเลย
Be my summer dream, living my summer dream.
มาครับทุกคนเรามาแกะกล่อง unboxing กันเลยนะ นี่แกะซองถุงเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็กำลังจะเปิดกล่อง เปิดยังไงวะ อยากจะเปิดแบบระมัดระวังที่สุดเลยนะ เพราะว่าผมก็อยากจะเก็บกล่องรักษาแบบนี้ไว้นะ นี่ เปิดกล่องเรียบร้อยแล้วนะ ดูจำนวนซองที่เขาให้มานะ อยู่ในนี้ครับผม นี่ดูใกล้ๆเลย ดูว่าได้ครบจำนวนตามที่เขาบอกไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ซองครบ เดี๋ยวมาดูเลยดีกว่านะสำหรับการ์ดในแต่ละซองนะ ดูซิว่าผมจะได้การ์ดของสาวๆ trainee คนไหนนะ มาลุ้นทีละซองเลยดีกว่านะ เรามาเริ่มต้นที่กล่องแรกกันเลยครับผม เดี๋ยวผมจะหยิบแบบสุ่มเอานะซองแรกนะ นี่หยิบมาแล้วเรียบร้อยนะ It's our time CHUANG ASIA THAILAND เดี๋ยวเรามาตัดซองเลยแล้วกันนะ เราต้องตัดแบบระมัดระวังนะ เพราะว่าผมเองจะเก็บสะสมรักษาแบบนี้ไว้เลยนะ เป็นซองแบบนี้เลย ตัดเลยนะ โอเค ตัดมาแล้วเรียบร้อยนะ และข้างในซองนี้มีการ์ดของสาวๆ trainee รออยู่นะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าจะได้การ์ดของใครนะสำหรับซองแรกนี้ โอเค ใบแรกชวง น้องเอแค โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ มีใบด้านหลังเป็นโลโก้รายการนะ การ์ดใบแรกก็ได้น้องเอแคไมเมนะ น้องน่ารักมาก มาต่อกันที่ใบที่สองนะ ได้การ์ดของใครฟึบฟึบอ๋อ น้องเจ้าหญิงนะ มาดูเลย นี่ มาต่อกับใบที่3นะเดี๋ยวผมเปิดลุ้นแบบนี้ดีกว่าเอาล่ะใบที่3มาแล้วนะดูว่าจะได้การ์ดของใคร1 2 3น้องคริสตานี่ มาต่อกับใบที่4นะ นี่มาแล้วเป็นแบบแนวตั้งนะพลิกดูพร้อมกันเลย1 2 3แล้วก็มีลายเซ็นของน้องด้วยนะและก็ใบสุดท้ายนะชึบแนวตั้งเหมือนกันนะ1 2 3ไม่รอช้ามาต่อกันที่ซองที่2เลยนะ เหมือนเดิมครับ โอเคลุ้นพร้อมกันนะผมจะเปิดดูแบบรวดเร็วเลยนะ อ๋อน้องไผ่หลิวอะนี่เรียกว่าเป็นแบบฮอตสุดในแก๊งสาวๆ CHUANG Asia แล้วนะน้องไผ่หลิวน่ารักมากๆเลยใบต่อไปฮะ ชึบ น้องยุยโอ้ย ผมชอบน้องมากน้องน่ารักสุดๆเลยอะมาต่อกับใบที่3นะ ชึบ น้องลินกาโอ้โห เมนผมอีกคนนะใบสุดท้าย น้องเคเลนนะ ซองที่3แล้วนะฮะใบแรก น้องนัตตี้ฮะ ใบที่2น้องพิงพิงฮะ ใบที่3เฮ้ยน้องพิงพิงเหมือนกันแต่เป็นอีกชุดนะอุ้ยชุดนี้น้องสวยมากอ่ะสวยแบบนางฟ้าเลยอ่ะใบที่4อุ้ยน้องปลา น้องปลาน้องอีหยูสาวเท่ประจำรายการนะน้องปลาของผมเนี่ยทั้งสวยทั้งเท่ทั้งหล่อทั้งน่ารักคือครบจบในคนเดียวอ่ะตอนนี้คือแบบโดนน้องตกหนักมากอ่ะนี่จะปักเป็น My Love แล้วเนี่ยน้องน่ารักมากดูดิ ดีใจมากได้การน้องปลาใบสุดท้ายอ่ะ น้องเจ้าหญิงอ่ะอันนี้คือใบที่2ของน้องนี่ใบแรกเป็นแบบนี้นะใบที่2เป็นแบบนี้ มาต่อกันที่ซองที่4กันเลยครับผม ซองที่4แล้วนะใบแรก น้องอาจริงนะนี่ในที่สุดก็ได้การน้องสักทีน้องน่ารักมากนะตอนนี้สถานการณ์ของน้องคือน้องได้ save มานะจริงๆน้องตกรอบไปแล้วแต่ว่าน้องได้สิทธิ์ save มานะเพื่อนๆ save มาได้ก็ดีใจมากเพราะว่าผมเองก็ตามเชียร์น้องอยู่เหมือนกันนะเป็นอีกคนที่เรียกว่าเก่งมากๆเลยนะสำหรับน้องอาจิงใบที่2นะ ใบที่3ใบที่4โอ้ยน้องอาจิงอีกแล้ว นี่ได้2ใบแล้วนะสำหรับน้องอาจิงใบที่5อุ้ยเป็นจิ๊กซอว์ฮะคุณผู้ชมนี่เป็นใบแรกนะที่ได้เป็นแบบจิ๊กซอว์ดูว่าจะได้ของน้องคนไหนนะ1 2 3 รักที่สุดเลยนักร้องมากได้2ใบแล้วอ่ะน้องปาตอนนี้การ์ดของน้องปาคือได้มาแล้ว2ใบนะ My Love ของผม ยังไม่ได้การ์ดซ้ำเลยสักใบแม้แต่ใบเดียวนะเรียกว่าโชคดีสุดๆนะเพราะฉะนั้นเราจะไปต่อกับซองที่5นะ ดูว่าในซองที่5จะได้การ์ดของใครอีกบ้างนะ พี่แอม พี่แอมน่ารักมากดูดิ ใบต่อไป อ๋อน้องหยวนคือ my main ผมอีกคนนะดูดิ ใบที่3ชึบ น้องยูอีอีกแล้ว ใบที่2เลยนะสำหรับน้องยูอีดูดิน่ารักที่สุดเลยอ่ะอันนี้เป็นรูปในรอบแรกนะรอบแกรนด์ออดิชั่นใบที่4นะฟึบ น้องเรอีฮะ มีอมยิ้มด้วยน่ารักมาก ไม่มีที่จะวางแล้วเนี่ย มาใบที่5น้องขนมปังนะ โอเคฮะผ่านมาทั้งหมด5ซองแล้วนะยังไม่ได้การ์ดที่ซ้ำกันเลยสักใบนะของบางคนนี่ก็คือได้คนซ้ำนะแต่รูปแบบของการ์ดนี่คือไม่ซ้ำกันเลยนะสักใบหนึ่งก็ถือว่าดีมากๆเลยนะตอนนี้ในกล่องเหลืออยู่5ซองนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาต่อกับอีก5ซองที่เหลือนะโอเคเดี๋ยวผมเอากล่องมาวางไว้ตรงนี้ดีกว่าจะได้มีพื้นที่ในการวางการ์ดให้ทุกๆคนได้ดูนะมาต่อกันที่ซองที่6นะ ซองที่6ซองที่6จะได้การ์ดของใครบ้างมาดูกันนะชึบ น้องแพนด้า นี่น้องผมแดงมาเลยนะน่ารักมากๆใบต่อไปอะ ใบที่3ฟึบ ใบที่4ชึบ น้องหมิงหมิง และใบที่5น้องคิตตี้ มาต่อกับซองที่7นะ ซองที่7จะได้ของใครชึบ น้องโรสอุ้ยน้องโรสน้องสวยมากอะแต่ว่านี่เป็นอีกคนที่น้องไม่ได้ไปต่อนะเสียดายมากๆคือน้องน่ารักมากด้วยอะเมนผมอีกคนนะสำหรับน้องโรสเนี่ย น้องโซเอียสาวอินเดียคือแบบสวยมากๆเลยอะน้องคนเนี้ย ชึบน้องทิแกนมาแล้วน้องทิแกน my main ผมใบแรกสำหรับน้องนะ ใบที่4นะ ชึบ น้องโรสอีกแล้วใบที่2มาเลยวางคู่กันเลยอ่ะให้ดูชัดๆอีกทีถือดอกไม้ด้วยอ่ะน่ารักมากแล้วก็ใบที่5สำหรับซองที่7นะเอ้า เป็นจิ๊กซอว์อีกแล้วอ่ะโอเคดูว่าจิ๊กซอว์นี้จะเป็นจิ๊กซอว์ของใครนะ1 2 3 ตอนนี้การ์ดของสาวๆเรียกว่าเต็มโต๊ะเลยนะ ตอนนี้ยังเหลือซองที่ยังไม่ได้เปิดนะ อีก3ซองสุดท้ายนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้การ์ดของน้องๆคนไหนอีกนะ มาต่อกันที่ซองที่8เลยดีกว่า 1 2 3ต่อกันเลยนะอุ้ยน้องแพนด้าอีกแล้ว นี่มาเลย น้องแพนด้า ใบที่3นะชึบ ใบที่4ชึบ น้องปรีมอุ้ยในที่สุดก็ได้การ์ดของน้องพีมสักทีนะ นี่น้องไอรีนมาเลยผมนี่ยังไม่มาเลยนะ ใบสุดท้ายสำหรับซองที่8นะ ชึบชึบชึบ ชึบโอ้โหพูดถึงมาเลยอ่ะน้องไอรีน นี่น้องไอรีนมาเลยผมนี่ยังไม่มาเลยนะนี่น้องไอรีนมาเลยผมนี่ยังไม่มาเลยนะ ชึบโอ้โหพูดถึงมาเลยอ่ะ น่ารักสุดๆเลยอ่ะในที่สุดก็เจอการ์ดของ Ultimate Love ของผมสักทีนะ คือน้องไอรีนเนี่ยเป็นอีกคนเลยนะที่เป็นตัวเต็งของรายการนี้นะแล้วก็เป็นสายตลกด้วยสำหรับน้องไอรีนนะน่ารักมาก สองซองสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมลุ้นกันต่อเลยนะซองที่9มา1 2 3ฟึบ น้องพิมมี่ฟึบ ซองที่3เจจัสเปอร์แรปเปอร์สาวสุดสวยสุดน่ารักของผมนะเป็นอีกคนที่เสียดายอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าผมเองก็ตามเชียร์น้องมาเหมือนกันปักเมนน้องมาตั้งแต่โอ้โหตอนแข่ง The Rapper จนถึงตอนเนี้ยคือน้องแบบความสามารถดีมากนะร้องแรปเต้นคือได้หมดเลยนะแล้วก็ได้เจอตัวจริงของน้องแล้วทีนึงนะจะเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตาม support น้องอยู่เสมอนะไปต่อไปเลยดีกว่า1 2 3 ซึบ น้องเร มาแล้ว ไม่มีที่จะวางแล้วเนี่ย ใบต่อไปนะ ซึบ อุ้ยมาแล้วน้องจัสมินแม่ผมอีกคนนะสาวตลกมุกเยอะนะบอกเลยนะสีสันของรายการอีกค่ะน้องจัสมินไม่ได้จริงๆนะเป็นคนที่แบบสวยน่ารักแล้วก็ตลกอีกด้วยนะมุกเยอะมากมุกเสี่ยวแต่ละมุกนะคือแบบยอมใจน้องจริงนะ และแล้วก็มาถึงซองสุดท้ายนะซองที่10นะตอนเนี้ยเต็มโต๊ะของผมตอนนี้คือแบบไม่มีที่จะวางการ์ดแล้วนะคือได้การ์ดแบบไม่ซ้ำกันเลยสักใบแม้แต่ใบเดียวนะสุดยอดเลยนะนี่ซองที่10ซองสุดท้ายแล้วนะดูว่าจะได้การ์ดของน้องคนไหนนะ5ใบสุดท้ายสำหรับซองนี้นะ1 2 3 ซึบ น้องหมิงหมิง อ๋อน้องแป้งจังซึบ จะวางตรงไหนนี่ไม่มีที่วางแล้วเนี่ยใบที่3ไหม ชึบ อุ้ยน้องปลามาอีกแล้วมาแล้วของผมได้มา3ใบแล้วนะสำหรับน้องปลาน้องอี้อยู่นะใบที่4ฮะชึบ น้องพรีมี่ และก็มาถึงใบสุดท้ายแล้วนะใบที่50ในกล่องนี้คือมีทั้งหมด50ใบนะโอเคใบสุดท้ายแล้วนะ1 2 3ฟึบ น้องเจนจ้า มาแล้วอีก1ใบนะวางคู่กันเลย ครบแล้วครับผมสำหรับการ์ดของสาวๆ trainee CHUANG Asia Thailand และนี่ก็คือการ unboxing กล่องการ์ด CHUANG Asia Thailand นั่นเองนะสำหรับใครที่อยากจะได้กล่องแบบนี้อยากได้การ์ดแบบนี้นะสามารถไปซื้อได้เลยนะใครที่อยู่กรุงเทพก็สามารถไปซื้อตาม3สาขาที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิปนะส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัดอย่างผมนะก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะผ่านทางโซเชียลมีเดียของ Toy Culture นะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดการสั่งซื้อได้นะที่ช่องทางนี้ได้เลยครับผมและก็อย่าลืมนะฝากติดตามเชียร์เด็กฝึก trainee ที่ตอนนี้กำลังแข่งขันกันอยู่นะกับรายการ CHUANG Asia Thailand นะออกอากาศทุกวันเสาร์เวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะทางช่องวัน 31 และก็ย้อนหลังแบบ uncut เลยนะทาง we tv นะหลังรายการจบก็สามารถไปติดตามและก็เชียร์สาวๆที่คุณชื่นชอบได้นะเพราะผมเองเนี่ยก็จะตามเชียร์สาวๆทุกๆคนอย่างแน่นอนนะไม่ว่าใครจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อใครจะได้เดบิวต์หรือไม่ได้เดบิวต์ก็ตามนะผมเองก็จะคอยสนับสนุน support และติดตามผลงานของสาวๆทุกๆคนในรายการนี้อย่างแน่นอนครับผมสำหรับนายเอ็ม REVIEW ครั้งหน้าครับจะมารีวิวอะไร unboxing อะไรฝากติดตามด้วยแล้วกันนะและใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube M SAKCHAI Channel และกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะเดี๋ยวไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนสวัสดีครับ